ได้ไปด้วยกันนะคะแยกกันไป
แต่มันมีภาพที่ร้านอาหารสนิทสนมกันพอสมควร
ก็รู้จักพี่เวียมาสักพักใหญ่แล้วประมาณปีกว่าเคยร่วมงานด้วยกัน
อืมเขาบอกว่าเราเขามาจีบเราใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเราไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจีบหรืออะไรไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ
อาจจะเนียนปะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ก็คุยกันคุยกันแบบคุยไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวหรือว่าพี่เขาไปติดความภาพลักษณ์เขาสูงเราเลยยังไม่เปิดใจเขาหรือเปล่า
อ๋อก็ที่จริงก็
เคลื่อนตัวไป
ยังไงอะเออเราก็เราก็โสดเนาะเราก็
เออในในไลน์เราไหมอะไรอย่างเงี้ย บอกคิดถึงไหมคะ
ก็ ก็ไม่นะคะ
แต่ดูเราเขินเนาะ
อะไรชมหรือเปล่า
ไม่ได้ชมก็ดูเราเขิน
เออ กับพี่เวียนี่ถือว่าเป็นสเปคไหมคะ
ก็จริงๆเราไม่ได้มีสเปคกับใครแบบเป็นพิเศษนะคะ
ตอนนี้ก็คุยกับพี่เวียคนเดียวเลยนะที่ถือว่าสนิทเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิท
ก็คุยกันเป็นพี่น้องนะไม่ได้ไม่ได้ลงลึกไม่ได้
อืมแต่โอกาสพัฒนาในอนาคตก็อาจจะมี
อ่ะก็เป็นเรื่องของอนาคตไป
แต่ล่าสุดค่ะมันเหมือนมีข่าวว่ากิฟที่แบบว่าเคยมีเรื่องกับเคยมีข่าวกับพี่เวียเขาหึงเราโทรวีนเราจริงหรือเปล่าคะ
กับพี่เวีย ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่มี
แล้วส่วนตัวเรารู้จักไหมเอ่ย
ปกติรู้จักกิฟไหมคะ
ไม่รู้จักยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
ช่วงนี้มีโทรศัพท์สายแปลกๆเข้ามาหาเราไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
เหมือนแบบว่าข่าวออกมาว่าเขาไม่พอใจเรา
ไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังจากพี่เวียเขาก็แบบเป็นคนน่ารัก
เราเคยเจอไหมคะ
แสดงว่าคุยเรื่อง
ตอนนี้นะคะ backdrop
ก็มีมีนิดหน่อยเพราะว่าแบบด้วยข่าวด้วยอะไร
นะคะ ยาย่าอยู่แล้วนะจ๊ะ
เหมือนแบบเราถามพี่เวียด้วยความแน่ใจด้วยป่ะคะว่าเขากับ
อ๋อไม่ไม่ได้ถามอะค่ะคือเขาเล่าให้ฟังเออแบบไปทานข้าวด้วยกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยปกติ
คือพี่เวียไม่ได้หลุดอะไรบอกเราเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
พี่เวียไม่ได้หลุดอะไรบอกเราเลยใช่ไหม
หลุดอะไรคืออะไรอะ
ที่เจอกับน้องกิฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเราเลยใช่ไหมว่าน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเหมือนเขาเป็นเพื่อนแบบกลุ่มเดียวกันเลย
ส่วนตัวเราเคยรู้ข่าวบ้างไหมคะที่แบบข่าวของกิฟกับพี่เวียอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ ก็ได้ยินมาบ้างนิดหน่อย
อืมเราต้องมีแบบระวังไหมเวลาคุยกับพี่เวีย
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกันแบบเหมือน ไม่ได้ไม่ได้คุยจีบกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยพี่น้องกันปกติ
กลัวจะมีปัญหากับกิฟจริงๆไหมคะถ้าข่าวออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่กลัวค่ะ
กลัวเขาจะโทรมาจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกเขาไม่เขาไม่น่าใช่คนแบบนั้นนะ
มีบอกพี่เวียไว้ก่อนไหมคะว่าเออนี่แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อืมหลังจากนี้จะมีเคลียร์กับพี่เวียไหมคะว่าตกลงพี่กิฟเป็นยังไงเป็นใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีเคลียร์